วันนี้ครัวเด็ดพี่แม่บ้านนอร์เวย์นำเสนอตำแครอทไทยใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ใส่เส้นมะละกอนะคะ พูนนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาลุยกันเลย เรามาลุยกัน ลุย สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวเด็ดพี่แม่บ้านนอร์เวย์นะคะ วันนี้เราต้องพูดค่อยๆ เพราะว่าคนเขามาทำระบบน้ำใหม่ที่จะทำครัวใหม่อะนะคะ แม่ก็เลยเอาตำบักหุ่งตำถาดมากินของลูกสาว เข้าใจบ่เพราะว่าเขาเฮ็ด เวียกอยู่ เขาเฮ็ดระบบน้ำใหม่อะนะครัวใหม่แม่เด้สร้างเขามามื้อนี้ได้จะอาจจะได้ยินเสียงกือกากกือกากในเด้ออุ้ยมากินกันเลยมาลุยมาลุยพุ่นน่ะเสียง เพิ่นเจาะน้ำ ข้างล่างนะ มาลุย แซ่บแซ่บแซ่บ มา เรามาลุยกันเลย มา เรามาลุยกัน ลุย แซ่บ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  มาเอามาจกกัน มาเรามาลุยกันเลย ลุย อร่อยมาก แซ่บหลายๆมื้อนี้เขาไม่ให้สร้างไม่เฮ็ดน้ำ ข้างล่างอาจจะเสียงดังตึงตังตึงตังในแล้วลูก กากหมู แซ่บ ตำซัว ใส่ขนมจีน ถั่วฝักยาว แครอทเส้นบักหุ่งผสมกัน ลุย หิว หิว 2 ทุ่มมาหิว แซ่บแบบ นัวนัว ใส่มือกินนี่แหละเนาะ ภาคอีสานเขาใส่มือกิน แซ่บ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  คุณหน่ามานั่งกินของลูกสาว <laughs> เขาเฮ็ดน้ำ เสียงมันดัง อยากอายเขา <laughs> อยากอายช่าง ช่างก็หล่อหล่อ <laughs> อยากอายช่าง <laughs> มานั่งกินของลูกสาวนี่เหม็นหึ่งๆ เลยแหละ แซ่บมาก แซ่บหลาย หิวข้าว คุณจะบ่ได้ใส่ขนตาปลอมเด้อ บ่ได้ใส่ขนตาปลอม ตาก็เลยบ่กระพริบกระพริบกระพริบปานใด <laughs> ปกติอะ เบิ่งเด็ดพี่ให้สตรีมเพื่อวิทยาทานเนาะ เวลาให้วิทยาทานใส่ขนตาปลอมเด้ แม่ ตากะกระพริบกระพริบกระพริบ เพราะหยัง เพราะว่าแพ้กาวติดขนตา <laughs> แต่ก็มักงาม ย้านบ่งาม นัว นัวกะด้อกะเดี้ย เผ็ด ใส่พริกสดกับพริกแห้งร่วมกันเด้มันยังแซ่บหอมพริกแห้งมันหอม พริกสดมันแซ่บ กากหมูแซ่บจับกากหมู ใส่มือกินเนาะภาคอีสานใส่มือกินเป็นเรื่องปกติ นะบ่แม่นซกมกมันเป็นขนบธรรมเนียมเขาขนาดประเทศอินเดียยังใส่มือกินเลยเด้ นะ ตาสว่าง มืดจักหน่อยนะ อยู่ของลูกสาว มา คำปมปม บุญอ่ะคำปมปม ลุย โอ้ยเผ็ด เอาขนมจีนมาร่วมเลย ก้าวไปเลย เวลาแสบเวลานัวแม่ไม่ค่อยอยากว่าไปไหน กินก่อน ไม่แอบกินในของลูกสาวเด้เนี่ย สร้าง สองคนคุณชายคนหนึ่งลงไปข้างล่างของใต้ดินนะ ไปเจาะน้ำ เขาเฮ็ดระบบน้ำใหม่เด้ ของครัวแม่ เฮ็ดใหม่หมดระบบไฟใหม่ระบบน้ำใหม่เด้คนอยู่นอร์เวย์สิฮู้เวลาเฮ็ดครัว งานไง จะแซ่บนัวสะใจต้องครัวเด็ดแพ้ แซ่บนัวสะใจต้องครัวเด็ดพี่ลุย โอ้ยเผ็ด spicy โอ้ย spicy but very good ส้มตำ ตำซัว เอาขนมจีนมาใส่กับเป็นตำซัวแหละ <laughs> โอ้ยเผ็ด มา ใกล้หมดละอีกจะคำ ฟิน กากหมู กรอบๆ กินไม่ต้องห่วงสวย <laughs> ไข่ต้ม จิ้มน้ำปลาแดก แซ่บแบบ ไข่ต้มแม่กินซุมื้อ มื้อละฟองสองฟอง มากินอ่างซุ่มสู มื้อนี้ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บนัวต้องครัวเด็ดพี่เพิ่นว่า แซ่บจะนัวต้องครัวเด็ดพี่ เฮ็ดกับข้าวก็แซ่บเฮ็ดกับข้าวเป็นตาแซ่บพร้อมแซ่บพร้อม หมดเหรอ กินของลูก เหม็นหึ่งๆแน่เลย โอ้ยแซ่บ สไปซี่เผ็ดเผ็ด ไข่ต้ม มันคำสุดท้าย หมดเหรอ ไข่ต้มแก้เผ็ด บ่ใส่ขนตาบ่ค่อยมั่นใจ หมดเหรอ เกลี้ยงอาบตับ คุณอ่ะ หมดแล้ว กินน้ำเจ้าบาทก่อน อ๋ออิ่มแซ่บนะ แม่ก็ขอขอบคุณที่ ทุกๆการรับชมทุกๆการติดตามครัวเด็ดพี่แม่บ้านนอร์เวย์นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้าจะมาเมนูไหน ความแซ่บความนัวจะมาแบบใดได้แม่จะมาเสนอเมนูต่างๆ ให้ไปติดตามแม่อยู่ เพจพร้อม นาริตาครัวเด็ดพี่แม่บ้านนอร์เวย์ติดตามใน Facebook พร้อมครัวเด็ดพี่แม่บ้านนอร์เวย์แค่ search คำว่าครัวเด็ดพี่แม่บ้านนอร์เวย์มันขึ้นมาเลยนะกดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้ เวลาแม่โพสต์คลิปแซ่บๆตำถาดแม่เนี่ยพวกเธอจะได้เห็นทันทีเลยนะ แม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วย คลิปนี้ลาแค่นี้ก่อนค่ะเผ็ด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 บ๊ายบาย